สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาเด้อกินข้าวกับยายแก้วมื้อนี้ได้แจ่วแมงดา แจ่วแมงดาเมืองอุทัยธานี น้ำพริกแมงดาปลาดุกย่าง ผู้ใดอยากได้จิ้มเอาเด้อจ้าในตะกร้าร้อยสามสิบห้าบาท มีค่าส่งนำแต่ว่ามันก็สิเป็นบางมื้อร้อย ร้อยสามบาทร้อยเจ็ดบาทร้อยเก้าบาท แต่ของยายสั่งตอนสั่งยายได้ค่าส่ง ได้เสียค่าส่งนำ ซาวบาท แต่บางบางบางคนก็สิบ่ได้เสียค่าส่ง ไปจิ้มเอาจ้า มีหัวแมงดา มีโตแมงดานำ กินกับผักนี่ผักกระถินบักถั่วบักเขือบักแตง กับปลาทูทอด เข้ากันคักมามา เว้าหลายยายห่าง หอมแมงดา หอมขึ้นดังเลย กับปลาทู คุ้มอยู่เด้อพี่น้องครึ่งโลเด้อนี่ลืมบอกครึ่งโล แต่เราไปซื้อแมงดาก็ตัวละ ตัวละซาวห้าเนาะ ปลาดุกอีก แกะกินไปแล้วแต่เมื่อคืน ผักหลายอย่างจักกินหยังแหน่ <laughs> กินกับผักแซ่บ หือ อ่อน ปลาทูทอดก็แซ่บ เข้ากันคัก ว่าแต่มันแจ่วเนาะ แกล้มได้ผักกับผักหลายอย่าง ผักกระถินอ่อนๆ อืม ครับ อืม ลูกสาวก็แอ่วอยู่ทางข้าง อืม อืม แอ่วซื่อบ่กิน อืม ไปแล้วพี่น้อง คลิปสิยาว